อาณาจักรหริภุญไชยเป็นรัฐโบราณที่รุ่งเรืองในลุ่มน้ำปิง มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดลำพูนในปัจจุบัน อาณาจักรมอญแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการค้า การเมือง สืบต่อความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนา และศิลปกรรมจากทวารวดี มาติดตามร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของหริภุญไชย ที่จะทำให้เราเข้าใจรากเหง้าของผู้คนในดินแดนทางภาคเหนือของไทยให้มากขึ้นกัน ราว 4,000 ถึง 5,000 ปีมาแล้ว กลุ่มคนพูดภาษาตระกูลออสโตรเอเชียติก ได้อพยพเคลื่อนย้ายจากจีนตอนใต้ เข้าสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้ผสมผสานกับกลุ่มคนพื้นเมืองในวัฒนธรรมหัวมินเนียน ต่อมากลุ่มมอญเขมรแยกออกเป็น 3 สายใหญ่ ได้แก่ สายเหนือ สายตะวันออก และสายใต้ แล้วค่อยๆเคลื่อนลงสู่ที่ราบลุ่มทางใต้ บริเวณภาคเหนือของไทย ซึ่งมีภูมิประเทศเป็นทิวเขาสลับหุบเขา และมีที่ราบแทรกอยู่ระหว่างนั้นได้มีชาวละว้าและชาวรั้วเข้ามาอาศัยอยู่ ก่อนการเข้ามาของชาวมอญและชาวไทย ชาวละว้ามีความสัมพันธ์ทางภาษากับกลุ่มมอญเขมรสายเหนือ ในกลุ่มภาษาปะหล่องที่พบในเมียนมาและภาคเหนือของไทย ส่วนชาวลัวมีความเกี่ยวพันทางภาษากับกลุ่มมอญเขมรสายตะวันออก ในกลุ่มภาษาขมุที่พบในลาวและภาคเหนือของไทย ตำนานล้านนากล่าวถึงชาวละว้าและชาวลัวว่าเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิม อาศัยอยู่ในแผ่นดินล้านนา เรียกขานว่ามิลักขะธมิระ หรือธรรมิระ ซึ่งหมายถึงคนป่า คนต่างภาษา หรือคนที่ไม่นับถือพุทธศาสนา ตำนานจามเทวีวงศ์ยังกล่าวถึงชาวเมงหรือมอญ นักวิชาการบางส่วนเชื่อว่ามอญ ระว้า และลัวอยู่ร่วมกัน หรือไม่ก็ระว้าและลัวได้รับวัฒนธรรมมอญของทวารวดี ก่อนที่จะพัฒนาไปสู่หริภุญไชย ขณะเดียวกัน ตำนานสิงหนวัตได้กล่าวถึงชาวไทยที่อพยพเข้ามาภายหลังมีวัฒนธรรมการผลิตสูงกว่า เช่น ระบบนาและเหมืองฝาย ต่อมาได้เข้าปกครองและกลืนเข้าเป็นสังคมเดียวกับละว้า ลัว และมอญ ซึ่งชินการมาลีปกรณ์เรียกบริเวณภาคเหนือของไทยว่า สามเทสะ หรือท้องถิ่นของชาวสาม เสียม หรือไทย หลักฐานทางโบราณคดีที่แอ่งเชียงใหม่ลำพูน เช่น ที่บ้านวังไฮ จังหวัดลำพูน แสดงถึงชุมชนโบราณดั้งเดิม ตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ยุคโลหะ ราว 3,500 ถึง 2,500 ปีมาแล้ว โดยพบการใช้เหล็กและสำริดก่อนการก่อเกิดรัฐหริภุญไชยในพุทธศตวรรษที่ 13 ราวต้นพุทธศตวรรษที่ 13 วรรณกรรมตำนานของล้านนา3เล่มหลักที่เขียนในยุคล้านนาราว500 ปีก่อนเช่นตำนานมูลศาสนาจามเทวีวงศ์และชินการมริปกรณ์เล่าว่าปีพุทธศักราช 1204 ฤาษีวาสุเทพได้เกณฑ์ชนกลุ่มต่างๆมาสร้างเมืองหริภุญไชยขึ้นในพื้นที่ระหว่างแม่น้ำกวงและแม่น้ำปิงและในปีพุทธศักราช 1206 ได้อัญเชิญพระนางจามเทวีราชธิดาหรือธิดาสะใภ้แห่งเมืองระวปุระมาปกครองเมืองหริภุญไชยเมืองละวปุระของพระนางจามเทวีนั้นเป็นเมืองสำคัญทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาของอาณาจักรทวารวดีเมื่อพระนางมาครองเมืองหริภุญไชยก็ทรงนำเอาอารยธรรมชั้นสูงแบบทวารวดีขึ้นมาด้วยและพัฒนาสังคมชนเผ่าให้กลายเป็นสังคมเมืองขนาดใหญ่แห่งแรกในภาคเหนือทรงรวบรวมชนพื้นเมืองเข้าด้วยกันภายใต้การปกครองแบบทศพิธราชธรรมและขยายอาณาเขตไปยังลุ่มน้ำอื่นเช่นเมืองเขลางนครอารัมพางนครแห่งลุ่มน้ำวังพร้อมประกาศพระพุทธศาสนาให้เลื่องลือไปทั่วพระนางจามเทวีครองราชย์อยู่ราว7 ปีก่อนสละราชสมบัติให้พระราชโอรสฝาแฝดเจ้ามหันตยศและเจ้าอนันตยศครองรัฐหริภุญไชยเขลางนครสืบไปคุณงามความดีที่พระนางทรงกระทำไว้นั้นมากมายจนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระแม่เมืองพระมิ่งเมืองของชาวเมืองหริภุญไชย ตำนานเหล่านี้สะท้อนถึงการเคลื่อนย้ายของกลุ่มชนมอญทวารวดีจากภาคกลางขึ้นสู่ภาคเหนือและได้ผสมผสานกับกลุ่มชนพื้นเมืองที่พูดภาษาตระกูลออสโตรเอเชียติกอย่างกลุ่มปะหล่องและกลุ่มขมุที่เป็นประชากรดั้งเดิมในพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงกลุ่มไทยที่เคลื่อนลงมาตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มน้ำโขงและลุ่มน้ำกกทางภาคเหนือของไทยแล้วอย่างไรก็ตามหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลปะและบันทึกจีนโบราณบ่งชี้ว่าศักราชตามตำนานมีความคลาดเคลื่อนผลการขุดค้นทางโบราณคดีที่ใจกลางเมืองลำพูนและลำปางและการศึกษาศิลปะวัตถุไม่เก่าถึงพุทธศตวรรษที่ 13 แต่มีอายุระหว่างพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 15 ซึ่งอาจเป็นอายุการก่อเกิดรัฐที่แท้จริงบันทึกหม่านซูของฝานชั่วเมื่อพุทธศักราช 1406 ในสมัยราชวงศ์ถังซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่าตำนานล้านนามากได้กล่าวถึงอาณาจักรน่านเจ้าที่บุกโจมตีรัฐทางใต้รวมถึงรัฐที่มีกษัตริย์เป็นสตรีที่เรียกว่าหนีหวังกัวช่วยยืนยันการมีอยู่จริงของรัฐสตรีอย่างพระนางจามเทวีในช่วงเวลานั้นรวมทั้งตำนานอย่างคุณลัววิลังคราชอาจสะท้อนถึงความทรงจำที่หริภุญไชยเคยถูกอาณาจักรน่านเจ้าบุกก็เป็นได้กล่าวได้ว่ารัฐหริภุญไชยเกิดจากการขยายตัวของรัฐในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อสร้างเครือข่ายการค้ากับดินแดนตอนในภาคพื้นทวีปโดยเฉพาะอาณาจักรทวารวดีที่มั่งคั่งจากการค้าทางทะเลได้ขยายอิทธิพลทางวัฒนธรรมเข้าสู่ลุ่มน้ำปิงซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าของป่าเมืองที่ได้รับวัฒนธรรมทวารวดีส่วนใหญ่จึงตั้งอยู่ตามลุ่มน้ำสำคัญที่เป็นชุมทางการค้านั่นเอง หลังการสวรรคตของพระนางจามเทวีและพระยามหันตยศกษัตริย์ผู้ทรงธรรมการสืบราชสมบัติในหริภุญไชยยังคงดำเนินต่อมาอีกหลายรัชกาลโดยมีกษัตริย์ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาบ้างเช่นพระยาสุวรรณมัญชุสราชสลับกับกษัตริย์ที่ประพฤติชั่วและมีพระชนมายุสั้นบ้างเช่นพระยาสังสาราราชผู้เป็นโจรปล้นทรัพย์สินและชอบสุราต่อมาในช่วงต้นถึงกลางพุทธศตวรรษที่ 15 รัฐหริภุญไชยในรัชสมัยของพระยากุลเทวราชต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเมืองครั้งใหญ่จากการรุกรานของกษัตริย์มิลักขะซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นชาวไทยใหญ่สาเหตุสำคัญตามตำนานเล่าว่ามาจากความตระหนี่ทีเหนียวของพระยากุลเทวราชที่ทรงปฏิเสธคำแนะนำของโหรและปุโรหิตให้ทำบุญและอ้อนวอนเทพยดาเพื่อป้องกันภัยทำให้กองทัพมิลักขะสามารถเข้ายึดครองเมืองได้ก่อนที่พระองค์จะรวบรวมกำลังพลและยึดเมืองกลับคืนมาได้ในภายหลังแม้จะผ่านวิกฤตจากศึกนอกไปได้แต่ความผันผวนของราชบัลลังก์ได้ก่อตัวขึ้นภายในราชสำนักเกิดการสืบราชสมบัติที่รวดเร็วและสั้นมากโดยกษัตริย์หลายพระองค์เช่นพระยาโนกราช7 เดือนพระยาธาราราช2 เดือนครึ่งพระยาเยาวราช6 เดือนซึ่งสะท้อนถึงความอ่อนแอและขาดเสถียรภาพของรัฐหริภุญไชยในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี ราวกลางพุทธศตวรรษที่ 15 รัฐหริภุญไชยกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งในรัชสมัยของพระยาอัตตสัตกราชพระองค์ทรงนำทัพล่องใต้ไปตามแม่น้ำปิงเพื่อที่จะยึดครองเมืองระวปุระซึ่งขณะนั้นปกครองโดยพระเจ้าอุจฉิทะจักรวรรดิราชระหว่างที่กองทัพทั้งสองรัฐกำลังตั้งค่ายจะทำสงครามได้มีกองทัพเรือขนาดใหญ่ของพระเจ้าสุชิตราชจากรัฐสิริธรรมนครหรือตามพลิงเข้ามาแทรกแซงทำให้เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างสามรัฐใหญ่บทสรุปของสงครามครั้งนี้คือพระเจ้าสุชิตราชแห่งรัฐตามพริงสามารถยึดเมืองระวปุระได้สำเร็จส่วนพระเจ้าอุชิตะจักรวรรดิราชที่เสียเมืองไปนั้นได้เร่งยกทัพมุ่งหน้ายึดเมืองหริภุญไชยแทนพระยาอัตตสตกราชเลยยกทัพกลับแต่ก็สายเกินไปแม้จะทำสงครามพยายามชิงเมืองหริภุญไชยคืนมาก็ไม่เป็นผลพระองค์พ่ายแพ้อย่างเด็ดขาดต้องหนีลงไปทางใต้และสูญหายไปนับเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยราชวงศ์จามเทวีหลังจากนั้นพระเจ้าอุจฉิทะจักรวรรดิราชได้สถาปนาราชวงศ์ระวปุระขึ้นปกครองเมืองหริภุญไชยโดยทรงบริหารอำนาจอย่างชาญฉลาดทรงซื้อใจชาวเมืองโดยมอบสินทรัพย์ให้ทหารและราษฎรอีกทั้งยังทรงทำสัตยาธิฐานโดยอ้างถึงพระนางจามเทวีว่าเป็นพระอัยยิกาของพระองค์เพื่อขอให้เทพยดาช่วยคุ้มครองเมืองและราชวงศ์ซึ่งการกระทำดังกล่าวช่วยสร้างความชอบธรรมและผูกพันกับชาวเมืองอย่างแนบแน่นทำให้พระองค์ไม่ได้รับการต่อต้านในฐานะผู้รุกรานภายหลังสงครามสามนครพระเจ้ากำโพธพระราชบุตรของพระเจ้าสุชิตราชได้ยกทัพขึ้นมารุกรานรัฐหริภุญไชยแต่ถูกกองทัพของพระเจ้าอุชิตะจักรวรรดิราชตีแตกพ่ายกลับไป ทั้งนี้นักวิชาการได้ตั้งข้อสันนิษฐานถึงสาเหตุของสงครามสามนครไว้ว่าอาจมีที่มาจากความขัดแย้งด้านเศรษฐกิจและการเมืองโดยสันนิษฐานว่าการที่รัฐมอญทั้งสองอย่างหริภุญไชยและระวปุระเกิดความขัดแย้งกันอาจเป็นเพราะระวปุระเริ่มรับอิทธิพลวัฒนธรรมขอมโดยมีหลักฐานคือจารึกภาษาเขมรโบราณในลพบุรีขณะที่การเข้ามาของรัฐตามพริงซึ่งอยู่ในเครือข่ายศรีวิชัยอาจมีเป้าหมายเพื่อควบคุมเส้นทางการค้าในลุ่มน้ำเจ้าพระยาและกัมพูชาอันเป็นผลมาจากการแข่งขันทางการค้าทางทะเลที่รุนแรงขึ้นและหลังจากการเสียเมืองหริภุญไชยต้องสิ้นสุดราชวงศ์เดิมลงโดยมีข้อสันนิษฐานว่ากษัตริย์หริภุญไชยผู้พลัดถิ่นอาจลงมาตั้งมั่นที่เมืองแพรกศรีราชาซึ่งมีหลักฐานทางศิลปกรรมรองรับ ผลจากสงครามต่อเนื่องนี้อาจส่งผลให้ในรัชสมัยของพระยากมลราชเกิดโรคห่าระบาดใหญ่ในหริภุญไชยผู้คนล้มตายเป็นเบือจนเมืองร้างชาวหริภุญไชยพากันหนีตายไปอาศัยที่สุธรรมวดีและหงสาวดีในเมียนมาตอนล่าง6 ปีต่อมาหลังโรคระบาดสงบลงแล้วชาวเมืองบางส่วนกลับมาที่หริภุญไชยบางส่วนที่ชราหรือมีครอบครัวแล้วยังคงอยู่ที่หงสาวดีจึงเกิดเป็นประเพณีลอยขโมดขึ้นที่หริภุญไชยเพื่ออุทิศให้แก่ญาติที่อยู่ทางใต้ซึ่งประเพณีลอยขโมดนี้ถือเป็นต้นกำเนิดของประเพณีลอยกระทงของสุโขทัยด้วยวิกฤตการณ์ครั้งนี้ยังส่งผลสำคัญต่อการแพร่กระจายทางวัฒนธรรมมอญทวารวดีโดยกลุ่มชาวหริภุญไชยที่อพยพไปสุธรรมวดีได้นำอักษรมอญไปสู่ดินแดนมอญฝั่งเมียนมาซึ่งภายหลังได้กลายเป็นแม่แบบสำคัญของอักษรพม่าที่พัฒนาต่อมานอกจากนี้การอพยพยังช่วยเสริมสร้างและถ่ายทอดศาสนาพุทธเถรวาทในเมืองหงสาวดีให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเป็นการยืนยันถึงความเชื่อมโยงของมรดกทางวัฒนธรรมมอญโบราณอย่างชัดเจน ราชวงศ์ระวปุระปกครองหริภุญไชยต่อเนื่องร่วมศตวรรษท่ามกลางการขยายอำนาจของอาณาจักรใหญ่ในภาคพื้นทวีปทางฝั่งตะวันตกอาณาจักรพุกามกำลังขยายอำนาจลงใต้เพื่อหาทางออกทะเลส่วนทางฝั่งตะวันออกอาณาจักรขอมเข้าครอบครองลุ่มน้ำเจ้าพระยาหลังพิชิตรัฐละวปุระราวกลางพุทธศตวรรษที่ 16 การเข้าปกครองระวปุระของอาณาจักรขอมและมีการเก็บภาษีอย่างหนักส่งผลให้ชาวมอญทวารวดีในลุ่มน้ำเจ้าพระยาอพยพหนีออกไปจนเมืองกลายเป็นป่าร้างแม้ว่าอาณาจักรทวารวดีจะเสื่อมถอยและล่มสลายลงแต่ศิลปะวัฒนธรรมและพุทธศาสนาแบบมอญยังคงถูกสืบทอดต่ออย่างมั่นคงผ่านรัฐหริภุญไชยก่อนที่ราชวงศ์ระวปุระจะเปลี่ยนผ่านสู่ราชวงศ์อาทิตยราชราวปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ซึ่งถือเป็นยุคทองของอาณาจักรตามตำนานได้กล่าวถึงช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งจนเกิดเป็นสงครามระหว่างอาณาจักรหริภุญไชยภายใต้การปกครองของพระยาอาทิตยราชกับพระเจ้าระโวแห่งอาณาจักรระโว สงครามในช่วงนี้ไม่ได้รบกันด้วยกำลังพลเท่านั้นแต่ยังรบโดยใช้ธรรมยุทธ์และกำลังปัญญาด้วยราวปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 หริภุญไชยกับละโวมีการเผชิญหน้ากันรวม4ครั้งหลักโดยแบ่งการรบออกเป็น2รูปแบบรูปแบบที่1คือการแข่งขันธรรมยุทธ์การต่อสู้ด้วยปัญญาเป็นไปอย่างดุเดือดโดยกษัตริย์ทั้งสองฝ่ายผลัดกันใช้กลอุบายจนเกิดผลผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะรูปแบบที่2คือการรุกรานด้วยกำลังทัพเมื่อธรรมยุทธ์ล้มเหลวพระเจ้าละโวจึงส่งกองทัพเข้าโจมตีหริภุญไชยแต่ต้องประสบความพ่ายแพ้ทั้งสองครั้งนับแต่นั้นมาอาณาจักรหริภุญไชยก็เข้าสู่ความสงบสุขปราศจากภัยรุกรานจากละโวนักวิชาการบางส่วนจึงสันนิษฐานว่าเหตุการณ์สงครามระหว่างหริภุญไชยกับละโวนี้อาจสะท้อนถึงการต่อต้านการขยายอำนาจของอาณาจักรขอมราวกลางพุทธศตวรรษที่ 17ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่2ที่อาจพยายามแผ่อิทธิพลขึ้นมายังภาคเหนือของไทยแต่ไม่สามารถยึดครองได้นั่นเอง หลังชัยชนะเหนือภัยคุกคามภายนอกบารมีของพระยาอาทิตยราชก็เพิ่มพูนยิ่งขึ้นและในรัชสมัยนี้เองที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางศาสนาซึ่งนำไปสู่การเป็นยุคทองที่สมบูรณ์ตามตำนานได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่กามักถ่ายมูลลงบนพระเศียรของพระยาอาทิตยราชทุกครั้งที่พระองค์เสด็จเข้าพระบังคนหรือห้องน้ำซึ่งต่อมาปริศนาก็ถูกไขกระจ่างโดยพญากาเผือกเฒ่าที่เล่าว่าสถานที่ตั้งของห้องน้ำคือจุดที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาและทรงพยากรณ์ไว้ว่าที่นี่จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในอนาคตพระยาอาทิตยราชจึงสั่งให้ขุดดินในบริเวณดังกล่าวจนพบพระอบทองคำบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เชื่อกันว่าพระเจ้าอโศกโปรดให้ทำไว้การค้นพบครั้งนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงสถานะของพระยาอาทิตยราชในฐานะธรรมราชาผู้มีบุญที่ได้รับเลือกตามพุทธพยากรณ์พระยาอาทิตยราชจึงโปรดให้สร้างพระธาตุเจดีย์หลวงขึ้นณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นเมื่อปีพุทธศักราช 1607 ซึ่งต่อมาก็คือพระธาตุหริภุญไชยในปัจจุบันการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ขึ้นเป็นศูนย์กลางของเมืองนี้ถือเป็นการสืบทอดคติทวารวดีที่ต้องการให้เจดีย์เป็นหลักของบ้านเมืองและท้องถิ่นพระธาตุหริภุญไชยจึงไม่ใช่เพียงศาสนสถานแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองที่ผสานคติทางศาสนาและความเชื่อให้เข้ากับความมั่นคงทางการเมืองผู้คนเชื่อว่าพระธาตุมีอานุภาพปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองจากภัยอันตรายและนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ทำให้หริภุญไชยดำรงความเป็นเมืองพระธาตุที่เข้มแข็งและรุ่งเรืองจนกลายเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาแห่งลุ่มน้ำปิงวัง ยม น่าน ตลอดจนลุ่มน้ำโขงและสารวิน ก่อนที่อาณาจักรจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของล้านนาในเวลาต่อมา หลักฐานทางโบราณคดีสนับสนุนการกล่าวถึงยุคทองนี้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะการขุดค้นที่แสดงให้เห็นถึงร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองของการสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่ เช่น วัดพระธาตุหริภุญไชย ที่ถูกสร้างในรัชสมัยของพระยาอาทิตยราช นอกจากนี้จารึกภาษามอญโบราณจำนวนมากที่ค้นพบในช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ซึ่งใช้ภาษาบาลีและภาษามอญโบราณ ยังเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าหริภุญไชยเป็นศูนย์กลางที่เข้มแข็งของพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทและยังคงธำรงไว้ซึ่งอิทธิพลและอัตลักษณ์ของชาวมอญ ความรุ่งเรืองทางศาสนาที่ริเริ่มในสมัยพระยาอาทิตยราชได้ถูกสืบทอดเป็นราชประเพณีต่อไปยังกษัตริย์องค์ต่อมาในราชวงศ์ เช่น พระยาธรรมิกราชที่โปรดให้สร้างพระอัฏฐารสซึ่งปัจจุบันเชื่อว่าคือพระประธานที่วัดอรัญญิการาม ส่วนพระยาสววาทิสิทธิทรงบูรณะศาสนสถานครั้งใหญ่ ได้แก่ก่อเสริมพระธาตุหริภุญไชยที่พระยาอาทิตยราชสร้างไว้ให้สูงขึ้นเป็น 24 ศอก และปฏิสังขรณ์รัตนเจดีย์ที่หักพังจากแผ่นดินไหว รวมถึงบูรณะวัดมหาวัน ทั้งหมดเป็นนกลไกสำคัญในการรักษาความมั่นคงทางสังคม และวัฒนธรรมของหริภุญไชย จารึกวัดดอนแก้ว ระบุว่าพระองค์ทรงออกผนวดเป็นพระภิกษุณพระอุโบสถวัดเชตวนาราม การบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนี้ทำให้พระองค์เป็นกษัตริย์ในบ้านเราพระองค์แรกที่มีหลักฐานการออกผนวดอย่างชัดเจน ซึ่งได้กลายเป็นราชประเพณีสืบต่อมาในฐานะแบบอย่างทางธรรม ก่อนหน้าพญาลิไทยแห่งสุโขทัยและสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งอยุธยา พระองค์ยังสั่งให้ขัดลอกหรือจานพระไตรปิฎกและสร้างสถูปหอหุ้มทองคำบรรจุพระไตรปิฎกไว้เป็นจำนวนมาก ถือเป็นความพยายามครั้งแรกที่มีการบันทึกไว้เกี่ยวกับการรักษาและสังคายนาพระธรรมวินัย ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของพุทธศาสนาเถรวาทที่สืบมาถึงล้านนาในยุคหลัง การบูรณะในรัชสมัยของพระยาสววาทิสิทธิยังสะท้อนถึงการรับและการพัฒนาศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากต่างแดน โดยเฉพาะจากอาณาจักรพุกาม ซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นยุคทองของพุกามเช่นกัน อิทธิพลนี้ปรากฏชัดในรูปแบบเจดีย์ทรงเหลี่ยมที่มีซุ้มพระ เช่น เจดีย์กูกุดและรูปแบบพระพุทธรูปในยุคนั้น การผสานศิลปะมอญดั้งเดิมเข้ากับศิลปะพุกามนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางศิลปะวัฒนธรรมและการเชื่อมโยงเครือข่ายทางพุทธศาสนาของหริภุญไชยในฐานะศูนย์กลางระดับภูมิภาค แม้ว่าราชวงศ์อาทิตยราชจะพยายามรักษาความมั่นคงผ่านการเป็นธรรมราชาและการทำนุบำรุงศาสนาอย่างต่อเนื่องแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเข้มแข็งทางการเมืองและการทหารก็เริ่มเสื่อมถอยตามตำนานได้ระบุถึงช่วงปลายของราชวงศ์ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการผลัดเปลี่ยนกษัตริย์อย่างรวดเร็วสัญญาณแรกของการล่มสลายเกิดขึ้นในรัชสมัยพระยาพินไตราวปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 19 เมื่อไทยอมาตย์ซึ่งถูกส่งไปครองเมืองเขลางได้ยกทัพเข้าปลงพระชนพระยาพินไตและยึดครองนครหริภุญไชยได้สำเร็จแม้ว่าไทยอมาตย์จะปกครองเมืองได้ไม่นานแต่เหตุการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นว่าอำนาจของหริภุญไชยได้อ่อนแอลงจนถูกรุกรานได้อย่างง่ายดายนักวิชาการบางส่วนสันนิษฐานว่าไทยอมาตย์ที่ล้มราชวงศ์อาทิตยราชและสถาปนาราชวงศ์ไทยอมาตย์ขึ้นปกครองหริภุญไชยนั้นอาจเป็นชาวไทยซึ่งเหตุการณ์นี้ร่วมสมัยกับพ่อขุนศรีอินทราทิตกษัตริย์ชาวไทยที่สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นราวปลายพุทธศตวรรษที่ 18 บ่งชี้ว่าได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจจากชนชั้นปกครองเดิมมาสู่ผู้นำท้องถิ่นที่เป็นชาวไทยโดยตรงแล้วนั่นเองความวุ่นวายยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในรัชสมัยต่อมาเมื่อพระยาอัตนะแสดงความไร้ศรัทธาถึงขั้นสั่งให้ขุดรื้อพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นความพยายามทำลายรากฐานความเชื่อและศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองหริภุญไชย ในที่สุดจุดจบของอาณาจักรมอญโบราณแห่งนี้ก็มาถึงในรัชสมัยของพระยายีบาราวต้นพุทธศตวรรษที่ 19 ซึ่งเวลานั้นเป็นช่วงที่อาณาจักรชาวไทยทางเหนือคืออาณาจักรล้านนาภายใต้การนำของพระญามังรายกำลังรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นและหริภุญไชยคือหนึ่งในเป้าหมายพระญามังรายไม่เลือกใช้กำลังทัพโดยตรงแต่ใช้อุบายทางการเมืองอันแยบยลโดยแซงขับไล่ไอ้ฟ้าอำมาตย์คนสนิทออกจากเมืองสายลับไอ้ฟ้าได้หนีมาขอพึ่งบารมีพระยายีบาจนได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจให้ดูแลกิจการทั้งภายในและภายนอกเมืองจากนั้นไอ้ฟ้าได้ใช้ตำแหน่งของตนบ่อนทำลายความสามัคคีภายในก่อนจะส่งสารไปยังพระยามังรายให้ยกทัพมาไอ้ฟ้ายังลวงให้พระยายีบาออกรบก่อนจะหักหลังด้วยการช่วยเหลือทัพล้านนาใช้กลยุทธ์วกหลังโจมตีทัพหริภุญไชยจนแตกพ่ายพระยายีบาทรงเชื่อคำแนะนำของอ้ายฟ้าจนถึงที่สุดคือให้หนีไปพึ่งน้องชายที่เมืองเขรางก่อนออกเดินทางตำนานระบุว่าพระยายีบาทรงยืนอยู่บนยอดดอยและหันกลับไปมองความงดงามของนครหริภุญไชยเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความเสียใจจนน้ำตาไหลยอดดอยแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าดอยบาไฮพระยายีบากลายเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของหริภุญไชยที่หนีไปสิ้นชีวิตที่นครเขลางในที่สุดการพิชิตหริภุญไชยโดยพญามังรายในปีพุทธศักราช 1824 หรือพุทธศักราช 1835 จึงถือเป็นจุดสิ้นสุดของอาณาจักรมอญทวารวดีในภาคเหนือที่ยืนหยัดมานานกว่า 6 ศตวรรษ และเป็นการส่งต่อมรดกทางศาสนา ศิลปกรรม เข้าสู่อาณาจักรล้านนาทำให้ล้านนากลายเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคต่อมา